โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับ เราจะมาตอบคำถาม Q&A นะทุกคนเออผมก็ได้โพสต์ในชุมชนไปเมื่อประมาณ สี่ วันที่แล้วนะครับ ก็คือเปิดถาม Q&A นั่นเองนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถามมานะครับ ก็วันนี้ผมจะมาตอบ Q&A นั่นเองนะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากนะเออก่อนไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะทุกคนถือว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะ ใครไม่กดเนี่ยโอ้โหโคตรท้อเลยครับทุกคนเออไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะคำถามแรกนะครับก็คือพี่ได้แรงบันดาลใจมาจากใครและเริ่มทำ YouTube ได้ยังไงนะครับ อันนี้คือผมขอบอกเลยนะว่าแรงบันดาลใจผมเนี่ยมาจากช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่อง มิสเตอร์ พี นั่นเองนะทุกคน ก็อย่าลืมเข้าไปติดตาม Follow กันได้นะทุกคนเออเป็นช่องที่แบบทำให้ผมมีในวันนี้ได้นะ ก็คือตอนแรกอ่ะผมยังไม่รู้จักช่องนี้นะทุกคน ตอนแรกๆนะผมยังเล่นเกม จี ที เอ อยู่เลยนะเออ แล้วผมก็เริ่มรู้จักช่องพี่เขานะครับ ก็ดูแบบการตัดต่อการพูดอะไรเนี่ยโอ้โห คือแบบเหมือนมืออาชีพมากๆเลยนะทุกคนผมก็เลยชอบนะครับ ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนตัดใส่คลิปตัวเองนะ ก็คืออยากทำให้มันมีสีสันอ่ะเออ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือเริ่มทำ YouTube ได้ยังไง อ๋อ อันนี้คือเกมแรกที่ผมทำลงช่องนะครับ ก็คือเกม จี ที เอ San Online นั่นเองนะทุกคนเออ คลิปแรกที่ผมลงเนี่ยก็คือสอนลง mod อ่าในเกมนั่นแหละครับทุกคนเออ เป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะ ถ้าใครเคยเล่นแล้วก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกผมด้วยนะทุกคนผมรออ่านอยู่นะ ก็คือโคตรสนุกอ่ะเออ แล้วก็จุดเริ่มต้นก็คือทำมาจากเกม จี ที เอ San นั่นแหละนะทุกคน ผมก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนั้นยังไม่รู้จัก Roblox map Blox Fruits เลยนะทุกคน แล้วพอปิดเทอมใหญ่นะครับ ตอนนั้นคือปิดเทอมแล้วมันเหงาเบื่อไม่มีอะไรทำนะครับ ผมก็เลยแบบอ่าเล่น Roblox นะทุกคน ตอนแรกอ่ะเพื่อนมันโหลด Roblox ให้ผมนะ แต่ผมอ่าไม่รู้จักเกมนี้แล้วก็ไม่เคยเล่นนะครับ ผมก็เริ่มเล่น Blox Fruits มาตั้งแต่นั้นเลยนะทุกคน แล้วก็ทำคลิปแบบ Blox Fruits คลิปแรกเลยนะทุกคนก็คืออ่าอะไรนะคลิปคลิปฟาร์มหรืออะไรนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้วนะทุกคนเออ ก็คือทำลงก็ไม่ได้แบบอ่าตื่นเต้นดีใจอะไรหรอกนะที่ทำลงได้นะ ก็คือตอนนั้นทำเพราะว่าเหงานะครับ ไม่มีอะไรทำเออ นี่แหละครับ เริ่มทำ YouTube ของช่องผมก็คือมาจากคลิปนี้นั่นแหละครับทุกคนเออ ก็คือแบบเริ่มมาจากความเหงาความเบื่อเออ เดี๋ยวไปคำถามต่อไปเลยนะคนดูคำถามที่สอง Q&A นะ พี่มีเป้าหมายกี่ sub และพี่จะทำ YouTube ไปนานแค่ไหนเออคำถามนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคนพอๆกับคำถามแรกนะครับ ก็จะขอตอบคำถามแรกเลยนะทุกคนก็คือผมอ่ะมีเป้าหมายประมาณ หนึ่งแสน sub เนี่ยก็พอแล้วนะทุกคนพอแบบได้โล่นะ คือผมอยากได้โล่ YouTube มากนะทุกคนเออ แล้วก็พี่จะทำ YouTube ไปนานแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะทุกคนมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเออ ก็คือเราจะเลิกทำวันไหนเราก็ไม่รู้นะเราก็ทำไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ ก็คืออยากทำไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้คนดูแบบมีคลิปดูนะ จะได้ไม่เหงานะทุกคนเออ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามที่สามกันเลยนะคนดูคำถามที่สาม Q&A พี่จะเปิดหน้าตอนกี่ซับครับ อ๋อ อันนี้ก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าจะเปิดแน่นอนนะ คือผมไม่ได้หยิ่งอะไรหรอกนะ คือผมยังไม่พร้อมนะทุกคนเออ ก็ประมาณนี้นะครับคำถามนี้ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามต่อไปกันเลยนะคนดู โอเคไปดูกันเลยไปคำถามที่สี่นะครับ Q and A นะ พี่ใช้แอปอะไรอัดคลิปครับ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อให้นะครับ พอดีว่าชื่อมันยาวเกินนะทุกคน ผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรนะ นี่นะทุกคน อ่า แอปนี้เลยนะ บอกเลยว่าโคตรดีครับ อัดคลิปได้ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ ประมาณ หกสิบ เฟรมนะ คือคุณภาพโคตรดีอ่ะ เออ ก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะทุกคน สำหรับใครที่แบบทำคลิปในมือถืออยู่ก็ลองเอาแอปนี้ไปลองใช้ดูนะ คือดีมากเลยนะ การันตีจากช่องผมนะ เออ คำถามที่ห้าก็มาถึงแล้วนะ หลายคนน่าจะอยากรู้นะครับว่าเขาถามมานะ พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ อันนี้คือผมจะตอบเลยนะว่า ผมเป็นคนจังหวัดอ่าศรีสะเกษครับทุกคน เป็นวัยรุ่นอีสานใต้นะ แต่ไม่ได้เกิดอยู่ศรีสะเกษนะทุกคน ก็คือมาอยู่ศรีสะเกษตั้งแต่เด็กเลยนะทุกคน คำถามที่หกนะครับ ก็มาจากช่องคนดังเลยนะทุกคน เออ เขาถามมานะครับว่า Q and A นะ ทำไงถึงมีแฟนครับ โอ้โห อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ลองไปปรึกษาแบบอ่าเพื่อนดูนะ เออ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้นะ คำถามที่หก เดี๋ยวเราไปตอบคำถาม Q and A เจ็ด แปด เก้า กันเลยนะ คำถามที่เจ็ดนะครับ Q and A นะ เขาถามมานะคนดูว่าพี่กลัวกบไหมครับ โอ้โห ถามแบบนี้นะครับ ไม่กลัวแน่นอนครับทุกคน แต่ถ้าเห็นกับตาอะไรอย่างนี้ไม่กลัวนะ จับก็ไม่กลัว แต่กลัวตอนมันเวลามันอ่ากระโดดใส่อะทุกคน เออ มันตกใจจริงนะ เออ ใครกลัวกบบ้างก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกผมด้วยนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปตอบคำถามแปดที่เก้ากันเลยนะทุกคน ใกล้จะครบเก้าคำถามแล้วนะคำถามที่แปดนะครับ น้องเขาถามมาว่าพี่ชื่ออะไรนะครับ ชื่อจริงผมก็เออไม่บอกแล้วกันนะ ขอเป็นชื่อเล่นแล้วกันนะ ชื่อเล่นผมชื่อว่าวินนะทุกคน เออ ก็ตามชื่อช่องผมนั่นแหละครับ เผื่อหลายคนยังไม่รู้นะว่าชื่อเล่นผมชื่ออะไร ชื่อเล่นผมก็ชื่อวิน ชื่อช่องก็ชื่อว่า WIN KUNG นั่นเองนะทุกคน เออ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ชื่อผมอะไรอย่างนี้นะ ผมก็ตอบคำถามให้แล้วนะทุกคน ก็ใกล้จะถึงคำถามสุดท้ายแล้วครับ อันนี้คือคำถามที่แปดแล้วนะ ในที่สุดก็มาถึงคำถามที่เก้าสักทีนะทุกคน ก็เป็นคำถามสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คือมีน้องคนนี้เขาถามมาว่าพี่ทีไหม เอียงวะทุกคนมันแปลว่าเอียงวะพี่ทีไหมนะ น้องช่วยกลับไปพิมพ์มาใหม่หน่อยนะ พี่อ่านไม่ออกนะ ถ้าถามว่าพี่เป็นเกย์ไหมหรอ บอกเลยนะครับว่า พี่ไม่เป็นเกย์แน่นอนนะน้องเออ ถ้าใครไม่เชื่อว่าพี่เป็นเกย์ก็ไม่ต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าพี่ไม่เป็น เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปตอบ Q and A นะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรม Q and A นะคำถามคอมเมนต์อะไรเนี่ยผมก็ตอบหมดให้แล้วนะทุกคน ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็หลังไมค์นะทุกคนทักมาถามผมได้นะ แต่เอาแบบไม่ไร้สาระนะ บายครับทุกคนเจอกัน